สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าความในใจของคนชาเย็น อ่ะไม่ใช่นะ เย็นชานะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง เป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ถือว่ามาฟังนิทานสนุกๆกันนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวม ราศีตุลนะคะ นักสัตว์ขานนะคะ ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีเมษ นักสัตว์ฉลู ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ นักสัตว์ธนู ราศีเมถุน ค่ะมาดูกันนะคะว่าพลังงานนะคะของเขาคนนั้นนะคะ คนที่เป็นชาเย็นของคุณนะคะ คนที่เย็นชาต่อคุณนะคะ ชาเย็นยังอร่อยกว่านะคะ เย็นชาไม่ดีเลยนะคะ ชาเย็นดีกว่านะคะ แต่กินมากก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ พลังงานของคนเย็นชานะคะ ของคนคนนั้น คนที่คุณนึกถึงนะคะ พลังงานเขาในตอนนี้นะคะ พลังงานเขาเป็นแบบไหนนะคะ ดูพลังงานเขาก่อนนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้ได้นะคะ สลับพลังงานได้นะคะเด็กถ้วยกับสี่ดาบ สิบดาบ The Emperor สี่ถ้วย พลังงานของคนเย็นชานะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ The Emperor นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ มาดเขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ เขามีการหยุดนิ่งบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ สี่ดาบนะคะ เขามีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ สิบดาบนะคะ เขายังมีความรักความรู้สึกดีๆนะคะ เหมือนอยากจะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เหมือนเขา กำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับณปัจจุบันขณะของเขานะคะ เหมือนเขา เหมือนเขาเบื่อหน่ายสิ่งรอบตัวเขาอยู่นะคะ ในตอนนี้ มาดูนะคะแล้ว ความรู้สึกของเขาคนนี้นะคะ ที่เย็นชาใส่คุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Four of Cups Queen of Pentacles Wheel of Fortune Nine of Wands Six of Wands ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ เขาเนี่ย Four of Cups นะ ที่เขาบอกว่า จากสำรับที่แล้วเป็น Four of Cups เหมือนกันนะคะ เขามีความเบื่อหน่ายสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ สำหรับนี้เขาก็เบื่อหน่ายสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ แต่เขายังคงคิดถึงคนคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณนะคะ คุณยังคงเป็นคนหนึ่งที่เขาคิดถึงอยู่เสมอนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ คุณอาจจะเลี้ยงแมวได้นะ เป็นคนที่อ่อนหวาน อ่อนหวานนะคะ แล้วก็เลี้ยงแมวอ่อนโยนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ คุณดูอ่อนโยนนะคะ คุณและเขามีประเด็นกันนะคะ มีกำแพงที่สูงนะคะ เขาอยากจะทลายกำแพงระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หกไม้นะคะ คุณเปรียบเสมือนสิ่งมีค่านะคะ Wheel of Fortune นะคะ เขาอยากจะให้คุณและเขานะคะ ได้เจอกันอีกนะคะ มาดูสำรับนี้นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในตอนนี้ขอเป็นสำรับนี้นะคะ Justice Ten of Swords Seven of Wands อาจจะมีเสียงบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ Five of Swords The World คุณและเขานะคะ มีความรู้สึกเหมือนแบบว่าหยุดนิ่งนะคะ มีการสตาร์ฟกันไปนะคะ ดูค่ะ ห้าดาบนะคะ ดาบทั้งห้านี้นะคะ มีการปักหมุดนะคะ แล้วก็หยุดนิ่ง เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็หยุดนิ่งนะคะ ไม่ได้ทำอะไรให้คืบหน้านะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รักความยุติยุติธรรมนะคะ คุณอาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เป็นคนตรงๆนะคะ บางทีก็รู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้นนะคะ ไม่มีแบบว่า ไม่มีซ่อนเร้นนะคะ เป็นคนที่จริงใจก็ได้นะคะ เขาและคุณอาจจะมีการปิดกั้นความรู้สึกกัน บล็อกความรู้สึกกันไป เขารู้สึก เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นสิบดาบนะคะ แต่ภายในใจเขา เขาก็รู้สึกว่าคุณคือ The World นะคะ คุณคือโลกของเขานะคะ คุณคือสิ่งสวยงามนะคะ ที่เขามองเห็นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสที่ตัวของตัวของคุณเองอยู่นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเอาจิตออกข้างนอกนะคะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ เขามองเห็นคุณ คุณก็ดูเฉิดฉายนะคะ มีประกายนะคะ มีความสวยงามในตัวของคุณเองนะคะ ค่ะ มาฟังใจเขาคนนั้นนะคะ ของคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เล่นของสูง โลกยังหมุน โลกแห่งความฝัน คนที่ฆ่าฉัน แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ขออีกใบหนึ่งกันค่ะ รัก เขาเจ็บปวดเสียใจมากนะคะ เป็นสิบดาบสามสำรับนะคะ สิบดาบ สิบดาบสามสำรับนะคะ สำรับละสิบดาบสามสำรับปาไปสามสิบแล้วนะคะ เขาโดนดาบทิ่มแทงถึงสามสิบเล่มนะคะ เป็นดาบเดิมๆซ้ำๆนะคะ ที่วนเวียนอยู่ในจิตใจของเขานะคะ มันก็คือความคิดของเขาเองนะคะ เขายังคงคิดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ความเจ็บปวดมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะ เขายังคงคิดถึงอดีตที่มันทำให้คุณและเขาเกิดความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ แต่ชีวิตคนเราต้องเดินต่อไปนะคะ จะอยู่จมปักอยู่กับอดีตตลอดมันก็บางครั้งมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ คุณและเขานะคะอาจจะเป็นมีสื่อที่มองเห็นกันได้นะคะ โลกยังหมุนเขาอาจจะแอบส่องคุณตามสื่อโซเชียลได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เป็นคนในฝันของเขานะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะฝันถึงกันบ่อยนะคะ หรือเก็บไปฝันได้นะคะ มีความรู้สึกที่คิดถึงกันแล้วไปฝันนะคะ เขารู้สึกว่าแค่เขา เขาอยากจะให้คุณรู้สึกเหมือนเขานะคะ แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ กับความรู้สึกตรงนี้คือ เขาไม่อยากให้คุณปล่อยมือเขาไปนะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขารักคุณนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาต้อง ต้องลืมความเจ็บปวดก่อนนะคะ และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ อันนี้แม่หมอพูดไว้สำหรับฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่าย ฝ่ายเป็นสามสิบดาบนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แม่หมอขอความกรุณา เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านนะคะ โปรดอย่าข้ามโฆษณาแม่หมอเลยนะคะ ช่วงนี้ยอดวิวแม่หมอลดนะคะ ก็สนับสนุนแม่หมอกันหน่อยนะคะ ดูโฆษณาเป็นค่าครูให้แม่หมอหน่อยนะคะ แต่หากท่านใดใจดีนะคะ กดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ด้านขวานะคะ ก็ไม่ต้องดูโฆษณาจนจบก็ได้นะคะ สามารถ support แม่หมอได้ทันทีนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังและ support นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ